สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยวันนี้นะครับ โอ้โหฝนฟ้าตกมาตั้งแต่เช้าเลย แต่ใครจะไปคิดครับว่าฝนตกหนักนะ ฮะฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาด้วยเลย โอ้โห ผ่าที่ไหนไม่ผ่า ดันไปผ่าลงกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ คือวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเวทินก็ไม่ได้สาย ตำรวจนะ ฮะ แต่ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆวันนี้ นะฮะ ไอ้ที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะนะฮะ มิสเตอร์เซลแมน คุณเศรษฐาเนี่ย แกไปกินดีหมีหัวใจเสืออะไรมาจากไหน นะฮะ ถึงขนาดกล้า ปลดบิ๊กตำรวจพร้อมกัน2 คนน่ะ แล้วหนึ่งในนั้นเป็นผบตร.ด้วย คือบิ๊กต่อเนี่ย ได้เป็นผบตร.เนี่ย27 กันยาปีที่แล้วนะ นับสักประมาณหนึ่งก็เนี่ยเกือบ เป็นได้ประมาณ6 เดือนเอง นะฮะ ขณะบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนอันนี้รอบ2แล้วนะ เลขเข้าสำนักนายกเนี่ย นะ ก็ถือว่านะครับ <coughs> จะอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเบื้องลึกเบื้องหลัง แต่งานนี้นะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจ ตามข่าวก็บอกว่า นายกรัฐมนตรีครับนะฮะ เป็นผู้นะครับจัดการดำเนินการเรื่องนี้ซึ่ง ถามว่า คือผมไม่อยากใช้คำว่าถูกที่ถูกเวลา เพราะไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยถ้าปล่อยให้เลยไปมากกว่านี้นะ มันจะหมดแล้วนะ คือความน่าเชื่อถือที่ผู้คนมีต่อตำรวจนะ คือต่อให้เรารู้สึกว่าตำรวจดีๆก็มีที่ลำบากลำบนที่ช่วยเหลือพิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ก็เยอะ แต่ถ้าข่าวตำรวจยังออกมาเป็นแบบนี้อีกนะอีกสักวันสองวันอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ คือมันจะหมดแล้วนะ จะไม่มีใครเชื่อถือในตำรวจ สถาบันตำรวจไทยแล้วนะ ก็ต้องถือนะครับว่าการตัดสินใจของคุณเศรษฐาเที่ยวนี้เนี่ย ก็ นะฮะ สำหรับผมถือว่ามาช้า แต่ก็ดีกว่า ปล่อยเอาไว้แล้วให้มันนะฮะ เขาเรียกว่าพังทลายนะฮะผู้คน สาปแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะเรื่องตำรวจเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับมาลำดับให้ฟังว่าโอ้โหนะฮะท่านผู้ชมฮะ คือมันเกี่ยวข้องกับ4คดีที่อื้อฉาวมาก นะฮะ มีตำรวจเนี่ยโดนดำเนินคดีไป30 เกือบ40คนนะ ไม่ว่าฝ่ายไหนอะ แล้วจอเนี่ยที่จะออกมาแฉนั่นมันมีอยู่อีก34ชื่อ นี่ท่านผู้ชมครับ นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ตัวเลขของเงินเงินทองทองที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็โน่นนะฮะคือต่ำๆเนี่ย หลัก500 ล้าน นะฮะ โอ้ คือมันเป็นอะไรที่ มันย่ำแย่ในความรู้สึก ของคนที่ตามข่าวมากอีกด้านหนึ่งคือด้านหนึ่งเราก็สนุกกันนะ เวลาฟังข่าวเขาแฉกันเรื่องเส้นทางเงินเส้นทางเงินอะไรอย่างนี้นะแต่อีกด้านหนึ่งฟังไปมันใจมันก็ห่อเหี่ยวอะ คือฟังเรื่องแบบมีคนที่ โกงได้กระทั่งกฎหมายเนี่ย ไอ้นั่นก็ห่อเหี่ยวแล้วนะมาเจอเรื่องตำรวจโอ้โห แล้วก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรยังไงเอา นะครับเดี๋ยวไล่ให้ฟังแบบนี้ก่อนครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยนะฮะ ฟ้าผ่ากลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะฮะ คือผมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องยอมรับว่าไม่ใช่สายนี้โดยตรงนะฮะ ก็ต้องปรึกษาน้องๆที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญการมากกว่า นะฮะ ตอนรวบรวม ประมวลข้อมูลเนี่ยนะฮะ ก็มีข่าวออกมาว่า มีการแถลงนะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอุ๊ยกอดกันแล้ว เขากอดกันแน่แล้ว เราก็คิดว่าเอาละ เดี๋ยวมันก็คงจะผ่อนไปสักระยะนะครับปรากฏที่ไหนได้ครับท่านผู้ชมนะฮะไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเปรี้ยง นะฮะ ก็เรียกว่าระเบิดลงกลางวงข้าวเลยนะฮะกับเครื่องกับข้าวแต่กระเจิงกระจายหมดอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันอันนี้ไทม์ไลน์อย่างเป็น official นะครับท่านผู้ชม 11:06 น.นี่นายกนี่เรียก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับผบตร.และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย นะครับไปพบที่ ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนี่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงละ 11:28 น.ทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บิ๊กต่อ และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บิ๊กโจ๊กก็เดินลงมาพร้อมกัน นะครับนี่ ก็บอกว่าจะกลับไปแถลงข่าวร่วมกันนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะได้พบนายกพร้อมกันกับผบตร.คุยกันไม่มีอะไรแล้ว จบแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากนั้นนะครับเนี่ยก็ มีการแถลงข่าว นะครับ ก็ปรากฏทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊ก นะฮะ นั่งแถลงข่าวด้วยกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีภาพด้วยนะ ฮะ มีภาพลำดับที่เขาแถลงอะไรยังไงเนี่ยผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับถือว่าตอนนี้ข่าวมันไปที่เรื่องปลดแล้ว ไม่ได้เรื่องที่เขาจะมาชี้แจงเหตุผลอะไรกันนะฮะ นี่ ปรากฏว่าเราก็คิดว่าจบแล้วนะตอนนั้นเนี่ยที่จบด้วยภาพของการแบบว่าเหมือนกับแหม กอดกันอะนะฮะยิ้มกอดกันชื่นมื่นนะฮะอ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวก็คงจะ เพลาๆไปอีกสักแป๊บหนึ่ง นะครับปรากฏว่าที่ไหนได้ครับท่านผู้ชมนะฮะ บ่ายโมงครับ เปรี้ยงเดียวนะฮะลงมาเลยครับท่านผู้ชมนะฮะปรากฏว่าที่ไหนได้ครับท่านผู้ชม เปรี้ยงเดียวเลยนะครับนะฮะ นายกรัฐมนตรี มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ นะครับและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ เข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี และมอบหมายให้พลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันเพชรนะครับ เป็น รักษาการผบ.ตร.แทน แล้วก็เวลาประมาณบ่ายโมง นะ ก็เรียก พลตำรวจเอกกิตติรัตน์เนี่ยเข้าพบที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นไทม์ไลน์ซึ่งมันเร็วมากนะ 11 โมงเข้าไปคุยกัน20 นาทีจบออกมานะฮะประมาณเที่ยงเนี่ยแถลงข่าว นะฮะตอนแถลงข่าวก็ไม่ได้มีอะไรสะท้อนนะว่าแบบจะมีคำสั่งเด้งฟ้าผ่ามานะ ฮะแต่พอ ก่อนบ่ายโมงก็ เปรี้ยงลงมาเลยแล้วก็บ่ายโมงก็เรียกนะครับ รักษาการผบ.ตร.นะครับเข้าไป พบที่ทำเนียบรัฐบาลอ้าว นั่นแหละครับวันนี้ ซึ่งแหม ท่านผู้ชมคิดว่าตอนที่เรียกเข้าไปคุยเนี่ยจะบอกไหม นะไอเนี้ย คนก็จะถามกันเยอะแหละครับท่านผู้ชม คือประเด็นมันมีเรื่องที่น่าถามเยอะ น่าสนใจเยอะนะฮะ เรื่องที่หนึ่งคือนะครับ คุณเศรษฐา ไปกินดีหมีหัวใจเสือมาจากไหน นะ ถึงกล้าตัดสินใจ แบบประเภท คือถ้าเป็นบิ๊กตู่เนี่ย อันนี้ไม่แปลกนะ ใช่ไหมเนี่ยเพราะสไตล์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มาทางนี้อยู่แล้ว สายฟันอยู่แล้ว นะฮะสายลงดาบอยู่แล้ว แต่คุณเศรษฐาไม่เคยอะไรแบบนี้นะ ฮะ แต่อยู่ๆฟันเปรี้ยงลงมา อันที่สองที่เขาจะถามกันก็คือว่าเอ๊ะ ตอนเข้าไปคุยเรื่องระดับนี้ ผมว่าต้องบอกนะ คือไม่บอกก็แบบ ไม่ได้เลยนะ เพราะมันเรื่องใหญ่นะ ปลดผบ.ตร.นะมึง ปลดผบ.ตร.นะครับท่านผู้ชม นะฮะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ เรื่องใหญ่มาก ข่าวใหญ่นะฮะพรุ่งนี้รับรองได้หนังสือพิมพ์พาดหัวทุกฉบับ เหมือนกันหมด นะฮะ แล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยไง นะฮะสองคนด้วย นะครับอ่ะ ก็มาว่ากันแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปสืบมาจากสายตำรวจนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเป็นอย่างไร จะว่ากันแบบไหนแต่ทีนี้ อ่ะจะลำดับให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้ครับว่าเรื่องนี้นะฮะ โอ้ย นะฮะคือมันยืดเยื้อมานานก็โน่นนะ9 เดือนแล้ว นะฮะ9 เดือนนะฮะ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับ4คดีอื้อฉาวนะครับท่านผู้ชม มีตำรวจโดนฟ้องเนี่ย30เกือบ40คนน่ะ ที่ถูกดำเนินคดีนะ ยศตั้งแต่ดาบอะ ยันพลตำรวจตรีอะนะครับนะฮะ แล้วก็ เกิดก็เรียกว่าการปะทะคารมกันแบบ ดุเดือดเลือดพล่านระหว่างบิ๊กตำรวจ นะฮะ แล้วเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยโอ้โหนะฮะ รวมทั้งหมดนะ ฮะ ทุกคดี นะฮะ ก็ ว่ากันว่าไปที่อย่างต่ำก็ต้อง500 ล้านบาทขึ้นไปอะนะครับอ่ะไปลำดับกันแบบนี้แล้วกันครับนะฮะ จริงๆเนี่ยเรื่องของการ เขาเรียกว่า จะไปสืบสาวเส้นทางเงินของพวกเว็บพนันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ ปี 64 แล้ว นะฮะแต่ยังไม่เป็นประเด็นยังไม่เป็นข่าว นะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขึ้นมาเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปีที่แล้ว นะฮะ มีคดี แรกนะ ที่เป็นคดีที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือว่าคดีจับผู้การชน เราเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับเนี่ย หรือที่เขาพูดกันว่าคดีเนี่ยเป้รักผู้การ นะครับเนี่ยเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมานะฮะ ตามเนื้อหาที่มีการรายงานข่าวนะครับก็บอกว่า ก็เป็นคดีตำรวจจับตำรวจ นะครับตำรวจคูคตปทุมธานีเนี่ยไปจับกุมตำรวจชลบุรี ข้อหาคือร่วมกันตบทรัพย์ผู้เสียหายในคดีเว็บพนันนะครับรีดเงิน6ครั้ง จำนวนเงินเนี่ย140 ล้านบาท นะครับเนี่ย ระบุชื่อนะครับพลตำรวจตรีกำพล ลีลาประภาพรนะครับเนี่ย เป็นตำรวจอยู่ที่ชลบุรีและพวกอีก9คน เป็นผู้ต้องหานะครับ ซึ่งนะฮะคดีนี้เนี่ยผบ.ตร.นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณขณะนั้นคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสนะครับ ก็สั่งให้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยรองผบตรเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนนะ นี่อันที่หนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมานะครับเนี่ย แต่ที่ต่อมาหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม ที่เป็นเรื่องสะเทือนขวัญและอื้อฉาว นะฮะอันนี้ช็อกนะฮะและเป็นข่าว คือใครที่ไม่ตามข่าวอาชญากรรมก็ต้อง ช็อกกับเรื่องคดีนี้นะฮะไอ้คดีแรกเนี่ยตำรวจจับตำรวจ คดีนี้คือยิงตำรวจต่อหน้าตำรวจด้วยกัน นะครับเนี่ยวันที่9กันยายนนะครับคือคดีลูกน้องของกำนันนกนะครับ ยิงตำรวจ นะที่รู้จักกันในชื่อสารวัตรแบงค์นะครับเนี่ยกลางงานปาร์ตี้นะฮะ โดยคนที่ยิงก็คือนายธนัชชัยนะครับที่เล่นชื่อหน่อง นะเป็นลูกน้องของนายประวีณจันคล้ายหรือกำนันนก ผู้กว้างขวางอยู่ที่นครปฐม นะครับ ก็มีการจัดปาร์ตี้กัน นะฮะ ปรากฏว่า มีการตามเนื้อข่าวนะครับท่านผู้ชมนะคือผมก็ต้องข้ามในรายละเอียดไปนะไอ้คดีแรกผมก็ข้ามไปในรายละเอียดที่เขาไปดักจับว่าจุดนั้นมีการเรียกซุ่มเงินมีการ นัดแนะกันนะครับมันรายละเอียดเยอะคือถ้าเล่าให้ฟังแล้วมันจะเป็นมหากาพย์นะฮะ3 ชั่วโมงก็ไม่จบนะฮะ4 คดีเนี่ยอันนี้สรุปมาให้สั้นๆให้แค่เป็นประเด็นที่เป็นสาระสำคัญนะครับท่านผู้ชมอ่ะคดี ลูกน้องกำนันนกยิงสารวัตรแบงค์เนี่ยนะฮะก็ คือยิงตำรวจ ก็นี่ก็หนักแล้วนะ ปรากฏว่าในงานนั้นเนี่ยนะฮะ มีตำรวจอยู่ด้วย นะฮะแล้วปรากฏว่าไอ้ที่โดนหางเลขต่อมาเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าตำรวจที่ไปอยู่ในงานเนี่ยนะฮะโดนคดีกันนาวเลยนะครับอ่ะ9 กันยานะครับ เกิดคดีเกิดเหตุสะเทือนขวัญนะฮะยิงตำรวจ ตาย ต่อหน้าตำรวจ นะครับ ปรากฏว่าวันที่ 11 กันยาอ้าว เป็นประเด็นขึ้นมาอีก นะครับเมื่อ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ นะครับเป็นผู้กำกับทางหลวง ยิงตัวตายในบ้านพักย่านคูคต นะครับ ตามข่าวบอกว่า มีความเครียดเพราะถูกพาดพิงว่าเป็นคนที่โทรไปตามเนี่ยสารวัตรแบงค์ ให้มาที่บ้านกำนันนก ก่อนที่จะถูกนายหน่องเนี่ยยิงเสียชีวิต นะครับ เห็นไหมครับ ตำรวจโดนยิงตายไปคนหนึ่งนะฮะ กลางบ้านผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพล อีกไม่กี่วัน ตำรวจฆ่าตัวตายไปคนหนึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีนี้ นี่แล้วมันเลยเป็นเรื่องนะฮะอ่ะ18 กันยายนครับท่านผู้ชมนะฮะบิ๊กเด่นผบตร.นะครับ สับสวิตรีแสงบิ๊กโจ๊ก เนี่ยออกมาเปิดภาพกล้องวงจรปิดในบ้านกำนันนกนะฮะแต่ปรากฏว่า18 กันยายนบิ๊กเด่น โอนคดีกำนันนกไปให้บิ๊กก้องนะครับพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชเป็นผู้ทำคดีนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ช่วงนั้นเนี่ยมัน เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับกรณีที่ จะมีการ ต้องมีการเลือกผบ.ตร.คนใหม่พอดี คือผบ.ตร.เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วตะกี้เนี่ยนะฮะ บิ๊กต่อเนี่ยเลือก27 กันยา นะครับท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะ ระหว่างนั้นเองก็มีข่าว ที่ก็ฮือฮาเหมือนกันก็คือการเข้าไปบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก นะฮะระหว่างที่คดีกำนันนกก็ว่าไปนะฮะมีไอ้นายหน่องเนี่ยนะ โดนวิสามัญนะครับ อ่ะไปดูรายละเอียดของคดีกำนันนกนิดหนึ่งนะฮะ16 พฤศจิกายนนะครับ สำนวนสอบสวนเนี่ยก็ได้ถึงมืออัยการสูงสุดมี2สำนวน นะฮะสำนวนที่1ก็คือ นายหน่องมือยิงอันนี้ถูกวิสามัญไปแล้วที่กาญจนบุรี นะฮะส่วนกำนันนกนั้นเนี่ยก็โดนคดี หนักนะฮะ ในฐานะเป็นผู้จ้างวานฆ่านะครับ นี่สำนวนที่1สำนวนที่2นั้นปรากฏว่าอันนี้แหละ ที่มัน อื้ออึงกันเยอะ เพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่ในเหตุการณ์แบ่งออกได้เป็น4กลุ่ม มีตำรวจที่โดนคดีนะครับ16นาย ยศนั้นรวมตั้งแต่พันตำรวจนะครับร้อยตำรวจ10ตำรวจดาบตำรวจเป็นผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชม ข้อหาก็คือเป็นเจ้าพนักงานกระทำการไม่กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดในตำแหน่ง เป็นการกระทำมิชอบที่จะช่วยเหลือบุคคล อื่นหรือบุคคลใดให้ไม่ต้องได้รับโทษหรือได้รับโทษให้น้อยลงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนี่ นอกจากนั้นนอกจากตำรวจนะก็จะมี พลเรือนหรือชาวบ้านเนี่ย ซึ่ง โดนข้อหาร่วมกันช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ปกปิดความผิดนะอีก7คนถูกดำเนินคดีด้วย นี่ คือนี่ระหว่างที่คดีนี้มันมาปรากฏว่าระหว่างนั้นนะครับมันก็มีเรื่องแทรกซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่องคดีเว็บพนันมินนี่ อันที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเข้าไปบุกค้นตรวจบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับท่านผู้ชม แต่เรื่องนี้มาสะเด็ดน้ำเอาเมื่อวันที่19 กุมภาพันธ์ 2567 นะฮะ ก็คือ มีลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก2กลุ่ม นะฮะกลุ่มแรก9กลุ่มแรก8คนขออภัยครับ กลุ่มที่2อีก4อีก5คนนะครับ ถูกดำเนินคดีข้อหารับนะครับ รับส่วยบ่อนพนันออนไลน์ รายงานข่าวมีการระบุมีการพูดถึงเส้นทางเงินตัวเลขอยู่ที่300ล้านบาท จากเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายที่เรียกว่ามินนี่นะครับอายุน้อย100เว็บ นะฮะ และก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบัญชีม้า ที่ปรากฏชื่อนะครับมือขวาของบิ๊กโจ๊กพันตำรวจเอกคริส ปริยเกตนะครับเป็นผู้ถือบัญชีนี้อยู่ เนื้อข่าวยังพูดถึงเทคนิคการทำสังฆทานเวียนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะฮะในรายละเอียดคือบอกว่ารายละเอียดมันเยอะมากนี่เราตัดเอามาเฉพาะเนื้อคั้นเค้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะยังเยอะเลยนะฮะ ต่อมาครับท่านผู้ชม ก็นะฮะเรื่องนี้ก็สืบสาวกันไปนะครับพบว่านะครับ พลตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย หรือว่ารองหนึ่งนะครับเนี่ยอดีตรองผู้บังคับการการสืบสวนสอบสวนนะครับภูธร4เนี่ยซึ่งเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลายเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับผู้ต้องหาคนสำคัญนั่นก็คือมินนี่ นี่คือนอกเหนือจากลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กนะครับ เข้าไปเกี่ยวข้อง กับคดีเว็บพนันมินนี่นะครับโดยตรง ข่าวนะที่ออกมาตอนนั้นนะ คือลือกันว่าจะมีการดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กด้วย แต่ก็ ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรยังไงนะครับ ออกหมายเรียกให้ไปเป็นพยาน เพราะว่า คนที่ถูกดำเนินคดีนั้น เป็นลูกน้องของตัวเองเท่านั้น นะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชม23 กุมภาพันธ์นะครับตรงนี้แหละที่มันเดือด ปุดปุดขึ้นมา มีการปะทะคารมนะครับ เป็นศึกที่ประกาศจุดแตกหักระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือว่าบิ๊กเต่า นะครับ บิ๊กโจ๊กพูดนะครับ เนื้อข่าวรายงานกันแบบนี้เลยว่าขอให้ตำรวจยศใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ออกมาแสดงตัว อย่าปล่อยให้ลูกน้องออกนอกหน้าอย่างเดียว ใหญ่มาจากไหนยศอะไร อยากให้ยศใหญ่ออกมาพูดต้องแมนแมนอย่าเป็นอีแอบ อย่าปอดแหก อย่ามาอิจฉากันเพราะต้องการเตะตัดขาหวังผลในระยะยาว นี่ ครับท่านผู้ชม อ้าว ต่อมาครับคือบิ๊กโจ๊กเนี่ย คดีมินนี่นะฮะ ไม่โดนหมายเรียกนะ ไม่โดนหมายจับนะครับแต่มาที่คดีหนึ่งซึ่งไม่ใช่คดี มินนี่นะฮะแม้ว่าจะเป็นคดีเว็บพนันเหมือนกันนั่นก็คือคดี BNK นะครับเนี่ย12 มีนาคมนะครับพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับเป็นรองผบชน.ได้ขอศาลให้ออกหมายจับ3ตำรวจ1พลเรือน ข้อหาสมคบฟอกเงินนะครับเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินพัวพันเว็บพนัน BNK Master ตอนแรกนั้นมีข่าวบอกว่าจะออกหมายจับ นายพลตำรวจคนดังด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ออกมาแค่หมายเรียก ซึ่งทำให้เย็นวันเดียวกันนั้นนะครับทีมทนายความของบิ๊กโจ๊กนะฮะออกมาแถลง นะครับ ชี้แจงว่าศาลยังไม่มีการออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับ แล้วก็บอกว่าอำนาจสอบสวนในคดีนี้นั้นเนี่ยนะฮะ เป็นของปปช.แล้วต่อมาครับท่านผู้ชม17 มีนานะครับ ก็ พนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กรับทราบข้อกล่าวหานะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันคดีเว็บ ฟอกเงินเว็บพนัน BNK นะฮะ ซึ่ง ทีมทนายของบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าวันที่19นั้นจะแถลง แล้วก็19นะครับทีมทนายของบิ๊กโจ๊กก็ตั้งโต๊ะแถลง นะครับ ตั้งโต๊ะแถลง เริ่มจากการแจงเป็นฉากๆกรณีถูกกล่าวหาเรื่องใบอนุโมทนาบัตรนะครับ พร้อมกันนั้นก็มีการกล่าวถึงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าแฉกลับนะฮะเส้นทางเงิน ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ย เขาบอกว่ามีอีกถึง34คน นะฮะแล้วเกี่ยวข้องตำรวจตั้งแต่ยศดาบตำรวจจนถึงพลตำรวจตรี แต่กลับไม่มีการดำเนินการหรือการกล่าวหากับบุคคลเหล่านี้เลยนะฮะ พร้อมบอกว่าคดี BNK นั้นมีความเชื่อมโยงกับคดีมินนี่ ซึ่งคดีมินนี่อยู่ในการพิจารณาของปปช.แล้ว คดี BNK ก็ควรจะส่งเรื่องนี้ให้ปปช.พิจารณาด้วยเหมือนกัน นะฮะที่สำคัญครับมีการพูดถึงนะครับนายพล ตำรวจนะฮะ ยศ นายพล อักษรย่อตอเต่านะครับเนี่ย บอกว่ามีเส้นทางเงินที่เกี่ยวข้องกับนายพลตำรวจอักษรย่อตอเต่า และเครือญาติ ที่รับเงินจากเว็บพนันด้วยแต่ไม่ถูกดำเนินคดี นะฮะ และก็มีการพูดนะครับโดยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ ลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก นะฮะอันนี้บอกว่าสาเหตุที่กลุ่มของพวกตน ถูกดำเนินคดี เพราะเข้าไปทำคดีกำนันนก และคดีเป้รักผู้การ ซึ่งทำให้ตำรวจบางคนไม่พอใจ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1วันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ จะมาถึงวันนี้ นั่นก็คือนะครับ มีคำสั่งเด้ง ฟ้าผ่า บิ๊กตำรวจ ทั้งสองคน นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ต่อไปนะครับ ก็ลองดูกันต่อแล้วครับว่า เรื่องนี้ จะ ไปกันอย่างไรต่อ นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับ สรุปให้ฟังอีกที นะฮะ9 เดือนนะ ตั้งแต่คดี จับผู้การชน มาจนถึงตั้งโต๊ะทนายตั้งโต๊ะบิ๊กโจ๊ก ทนายบิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวาน นะครับประมาณ9 เดือนนะครับท่านผู้ชม ที่เรื่องนี้อยู่ในการรับรู้รับทราบของประชาชน นะฮะ แล้วก็เกิดคดีที่อื้อฉาว นะฮะ ใหญ่ นะฮะเรียกว่าสะเทือนขวัญนะครับ ถึง4คดี มีเม็ดเงินมีตัวเลขเงินทองทองที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอย่างต่ำๆก็500 ล้านบาทนะฮะมีตำรวจ ถูกดำเนินคดี40 คน เป็นอย่างต่ำนะครับ และก็มีกรณีที่มีการพาดพิง นะฮะ หรือว่าเตรียมข้อมูลที่จะแฉกันอีกก็พอๆกันอ่ะอีก30กว่าคนอ่ะ30กับ40คนนะฮะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับสุดท้ายแล้วมาจบลงด้วยคำสั่งเด้งฟ้าผ่า ของ นายกรัฐมนตรีนะครับ ทั้งบิ๊กต่อและก็บิ๊กโจ๊กนะฮะ คือเรียกว่าตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกว่าจบแล้วไม่มีอะไรนะครับกลับไปทำงานทุกอย่างเป็นเหมือนปกติ นะฮะ เรื่องทำท่าว่าจะ ทุเลาเบาบางลงไปแต่ที่ไหนได้ครับ1 ชั่วโมงต่อมาเท่านั้น ทั้งสองท่านนะครับนะฮะ พบกับจุดหักเห ชนิด หักมุมนะครับ บนเส้นทางการทำงานเป็นตำรวจของตัวเอง ส่วนเรื่องนี้ จะไปจบลงที่ไหนอะไรอย่างไร ติดตามกันต่อครับ หนังยาวแน่นอนครับขอบคุณครับ